ฝนตกยาวเมื่อคืนนี้ ที่เก็บไม้ที่ว่ามันจะแห้งไปแล้วนะ กับหลุมหลุมฐานเก่าเนี่ย มันก็มีน้ำมาเพิ่มขึ้นอีก แล้วที่ที่คิดว่ามันจะแห้งพอจะตากไม้ตากอะไรได้มันก็กลับกลายเป็น มีน้ำขังอีก ฤดูกาล ปีนี้มัน มัน กลายเป็นไม่ไม่เป็นฤดูกาล เออข้าวว่าที่เอาปุ๋ยมาหว่านไว้ มีข้าวว่าว่าแหว่งแหว่งนี่ก็ได้น้ำก็ดีดีขึ้น เนี่ยก็มีประเภทเนี้ยประมาณเนี้ย ข้าว นี่เป็นแปลงที่ดีที่สุดนะ ของปีนี้ ของทุ่งทุ่งนาทุ่งนี้ ส่วนเตาถ่านคิดว่าจะดับเมื่อคืนนะ <coughs> เพราะหลังคามันมันไม่ค่อย ไม่ค่อยมาตรฐานเนี่ย เอาไอ้ผ้า ผ้าฟาง มาบุงกันกันฝนไว้เนี่ยก็ปรากฏว่าน้ำ น้ำฝนนี่ ตกใส่จนกระทั่งอุ้มน้ำไว้เนี่ย ยังไม่ได้ออกก็ปล่อยไว้ก่อน ส่วนเตาถ่าน คิดว่าจะดับ กับไม่ดับนะ พอมันได้ติดแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยดับแล้วเพราะว่าฟืนมันท่อนใหญ่พอสมควร ก็ตลอดทั้งคืนก็ ก็ติดอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าบริเวณด้าน ด้านที่คุมอยู่มันก็ค่อนข้างที่จะแห้ง เพราะว่า ฝนฝนไม่รั่วใส่ ก็ใช้ได้ ส่วนน้ำส้มฟันไม้นี่หลังคาไม่ได้คุมถึง เออต่อไปจะต้องหาวิธีการมาคุมให้ถึง น้ำฝนมันก็ น้ำฝนมันก็ ใส่ไปไปไปผสมกับน้ำส้มฟันไม้ ก็เลยแยกไว้ต่างหากเอาไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นก็คงจะไปใช้ประโยชน์ ไม่ได้เต็มที่อ่ะคุณสมบัติมันคงจะลดลงไปก็เลยแยกไว้ตั้ง ได้กันแล้วประมาณหนึ่งแกลลอนนะนะ ก็ไม่ได้ ไม่ได้ เอาไว้ใช้ เอ่อต้องไว้ไว้ใช้อย่างอื่นอ่ะ เอ่อสรุปแล้วเตาไม่ดับคิดว่าเตาดับมาเมื่อเช้านี่คิดว่าไปแล้ว ฝนตกยาวตกนานด้วย <coughs> ตัวน้ำในนา <coughs> มีน้ำขังอ่ะ <coughs> ก็เลยรีบมาดูแต่เช้าปรากฏว่าเออ ยังใช้ได้อยู่ ก็เตาเนี่ย ถ้าไม้มันมันแห้งพอเนี่ย พอได้ติดแล้วภายในมันก็ ลุกลามกันไปเรื่อยๆถ้ามีออกซิเจน ผ่าน ก็เลยมาหรี่เตาไว้หน่อย ให้เพราะวันนี้จะไม่อยู่ไปธุระก็ หรี่เตาเอาไว้ให้อากาศมันเข้าน้อยหน่อย แล้วเราไม่ได้อยู่ดูแล นี่ก็หรี่เตาไว้ โดยใช้ดิน ปะที่ปากท่อปากท่อนี่ประมาณสี่นิ้ว แปะปากท่อไว้ แล้วก็มาเช็คดูว่า เมื่อเช้านี่มันรั่วตรงนี้ ก็เอาดินโปะไว้ ที่รู้ว่ารั่วเพราะว่า มีควันออก ตามรอยรั่วนะ ก็โอเค ถือว่า เตาไม่ดับ เรายังทำงานอยู่ตามปกติ